การเผยแพร่แบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form เมื่อสร้างแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าส่ง ตรงมุมขวาบน กดหนึ่งครั้ง จะเห็นป๊อปอัพแสดงขึ้นมา ในส่วนนี้จะเป็นหน้าของการส่งอีเมลถึงตัวบุคคล สามารถพิมพ์ชื่ออีเมลถึงบุคคลคนนั้นได้ หรือเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันได้ รูปที่สอง ลิงก์ ในส่วนนี้จะสามารถ Copy Link นำไปใช้งานในที่ต่างๆได้เลย ส่วนที่สาม แบบฝัง เอช ที เอ็ม แอล ส่วนนี้จะนำไปใช้ฝังในเว็บไซต์ต่างๆ การนำแบบทดสอบออนไลน์ไปใช้ วิธีการมีดังนี้ กดที่ลิงก์ จะเห็นลิงก์โชว์ขึ้นมา จากนั้นให้คลิกช่องสี่เหลี่ยมด้านล่าง เพื่อให้ ยู อาร์ แอล สั้นลง จากนั้นคลิกคัดลอกหนึ่งครั้ง จะขึ้นข้อความว่าคัดลอกแล้ว ในที่นี้จะยกตัวอย่างใน Classroom เมื่อคัดลอกลิงก์มาได้แล้ว ให้คลิก เผยแพร่ตามที่ต้องการ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างใน Classroom เมื่อประกาศเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกตรงรูปเพิ่มลิงก์ด้านล่าง จากนั้นให้วางลิงก์ลงโดยการคลิกขวา Paste จากนั้นกดเพิ่มลิงก์ รอจนกว่าจะอัปโหลดเสร็จ จากนั้นกด Post เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมื่อคนที่เห็นลิงก์ของเรา ก็สามารถกดเข้ามาทำแบบสอบถามออนไลน์ได้เลยเรียบร้อย สวัสดีค่ะ